สนับสนุนรายการโดยเมดิสปา ผลิตภัณฑ์อโรเมติกเฉพาะเพื่อผ่อนคลายทุกที่ทุกเวลา สถานที่ท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพที่น่าสนใจอีกแห่งบนเกาะ Hokkaido นอกจากการเดินป่าแล้วก็คือทุ่งลาเวนเดอร์ที่เมืองฟูราโน่ค่ะ เพราะว่านอกจากความงดงามของสีม่วงที่บานสะพรั่งในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมแล้ว คุณจะได้สัมผัสถึงกลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากดอกลาเวนเดอร์ ซึ่งเรียกว่าอโรมาเทอราพีหรือการบำบัดดูแลสุขภาพกายและใจให้ผ่อนคลายด้วยกลิ่น น้ำมันจากดอกลาเวนเดอร์นั้น นอกจากจะหอมสดชื่นแล้ว ยังทำให้จิตใจสงบและนอนหลับได้สบายอีกด้วยค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะที่ทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางไปสัมผัสลาเวนเดอร์ เพราะว่านอกจากจะได้รูปสวยๆกันแล้ว ก็ยังได้สุขภาพอีกด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติม โทรศัพท์ติดต่อได้ที่ 02-290-0999